ต่างก็เดนอยู่ ไปไปไป พนักงานใหม่สู้ๆเฮ้ยพนักงานใหม่สู้ๆ ฮะ คน คนที่ตกใจเขาเห็นก่อนเห็นก่อน เขาหาตังค์กูจะเขาหาตังค์ หันก็ถือมันหันหาผู้ใดหันก็ถือนั่ง
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน
คือว่าคือว่า
โอ้เขาท้ายแล้ววันนี้ อ่าไปวันนี้ขยันจัง
จะเป็นว่าเหรอ โอ้ยอยากว่างเลยเลย
ฝนจะตกแล้วป๋าวันนี้ป๋าขยัน
ป่าตั้งที่
ป๋าไว้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ป๋าไม่ไม่เห็นหน้าป๋าเลย
ไว้ได้นี่มันก็เห็นหาย เออไว้ไล่นั่นน่ะน่ะไล่นั่นน่ะทีก็นั่นน่ะไล่
เอาไม่เอาไม่หาก่อนได้ ของเขาที่บอกเขาได้ ไปไปมาไป ไปเอา
หนาวอ่ะ โอ้ยโอ้ยอยู่นี่ละโอ้ยอยู่นี่ละ
สุดยอด
เราเป็นยังไง
ป๋ากำลังดี เหมือนวัยรุ่นเลย
โอ้โห เดี๋ยวจะทนมา จัดไป นี่ไง โอ้บอ สี่สิบนี่ของของหมู่บ้านเดียว เจ๊
ไป
ไม่ยัง คือเป็นมือกล้องอะไรเหรอ
ยิ้มหน่อยป๋ายิ้มหน่อย
เต็มบาทว่าสามพันเลย
นี่ลูกดี
ฮะ
มันโต มันเป็นดี
สามพันห้าแปดสิบเก้าบาท
ไปเงินไปเงินไหนเงินเลยเงินเลยเลยอะไรเงินเดือนเลยดิ ไม่ต้องเรียนดิ โอ้ยเห็นว่านี่ได้สามเลย ได้ยินเรียนว่านี่ ได้เงินเยอะ ได้ยินเรียนปะ ปะ ได้ยินเรียน ว่าซื้อเขาบ่ได้ ได้แค่สองบาทราคา
สองบาทได้สองบาทสามบาท
โอ้ย นอน ปวดขาบ่เนาะเนี่ยมาโยน ป้าป๋าสู้สู้ป้าป๋าสู้สู้
คนร่วมไหล คนร่วมไหลแบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ป้าป๋าสู้ตาย ป้าป๋าสู้เขาป้าป๋าสู้เขา
หันหน้ามาป๋าหันหน้ามา
ป๋าสู้สู้โอ้ยสู้ไม่เห็นในซอยเล่าเนี่ย พวกเจ้าก็ได้ใจเล่ามาห่วงแล้วเด้อ
วันนี้มาช่วยป๋าไอ้ผมแข็งครับ
แข็ง
หันหน้ามาป๋าหันหน้ามา
สายแข็ง
เมื่อไหร่วะ
ว่ายังอยู่
เดี๋ยวดีกว่า อ่ามื่อนี้รถเป็นรถพิเศษครับมื่อนี้รถ อ่ะคันพิเศษโยนเองโยนเอง
สงสัยเขาสิไม่ได้ตีดอก
ผมใส่อยู่
สงสัยเขา จะได้ติดฝาแล้วมึง สายแข็งทำเอง เดี๋ยวจะติดสอบ
คือเองทำเอง
โอเค
ตอนนี้ป๋าลงทุนเอง
เดี๋ยวหาสอบไม่ทัน
เอาเดี๋ยว
พริกแกงพริกแกง
เดี๋ยวหาสอบ
อยู่ข้างหลังคุณ
ครับมื้อนี้ก็ ลงมือเองครับ
ออกกำลังกาย
หลอดสี่สิบบดสี่สิบ เล็กสองแปดสิบสอง อากาศหนาวขายบดี เอาไปซ้ำนี่แหละ อาคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ